ບັ້ງສູດບັ້ງສອງ สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สองสี่แปด สองห้าสิบ สองหกสิบสอง สองเจ็ดสิบสี่ สองแปดสิบหก สองเก้าสิบแปด สองสิบเป็นสาว บั้งสูตรบั้งสาม สามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้า สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้า สามหกสิบแปด สามเจ็ดสิบเอ็ด สามแปดสิบสี่ สามเก้าสิบเจ็ด สามสิบสามสิบ บั้งสูตรบั้งสี่ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสอง สี่สี่สิบหก สี่ห้าสาม สี่หกสิบสี่ สี่เจ็ดสิบแปด สี่แปดสามสอง สี่เก้าสามหก สี่สิบสี่สิบ บั้งสูตรบั้งห้า ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ ห้าสามสิบห้า ห้าสี่สาม ห้าห้าสิบห้า ห้าหกสามสิบ ห้าเจ็ดสามห้า ห้าแปดสี่สิบ ห้าเก้าสี่ห้า ห้าสิบห้าสิบ บั้งสูตรบั้งหก หกหนึ่งหก หกสองสอง หกสามสิบแปด หกสี่สี่ หกห้าสามสิบ หกหกสามสิบหก เจ็ดสี่สอง หกแปดสี่แปด หกเก้าสี่ หกสิบหกสิบ บั้งสูตรบั้งเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสี่ เจ็ดสามสิบเอ็ด เจ็ดสี่สิบแปด เจ็ดห้าสามห้า เจ็ดหกสี่สอง เจ็ดเจ็ดสี่เก้า เจ็ดแปดห้าหก เจ็ดเก้าสาม เจ็ดสิบเจ็ดสิบ บั้งสูตรบั้งแปด แปดหนึ่งแปด แปดสองหก แปดสามสี่ แปดสี่สี่สอง แปดห้าสี่สิบ แปดหกสี่แปด แปดเจ็ดห้าหก แปดแปดสี่ แปดเก้าเจ็ดสอง แปดสิบแปดสิบ บั้งสูตรบั้งเก้า เก้าหนึ่งเก้า เก้าสองสิบแปด เก้าสามสิบเจ็ด เก้าสี่สามหก เก้าห้าสี่ห้า เก้าหกห้าสี่ เก้าเจ็ดหกสาม เก้าแปดเจ็ดสอง เก้าเก้าแปดเอ็ด เก้าสิบเก้าสิบ บั้งสูตรบั้งสิบ สี่หนึ่งสิบ สิบสองสาว สิบสามสามสิบ สิบสี่สี่สิบ สิบห้าห้าสิบ สิบหกหกสิบ สิบเจ็ดเจ็ดสิบ สิบแปดแปดสิบ สิบเก้าเก้าสิบ สิบสิบร้อย A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.